สวัสดีครับพีเพนะครับผมวันนี้พีเพจะมาแกะกล่องหลังจากที่พีทำการสั่งซื้อกับเจ้าตัว iQOO Z9 5G กับมือถือสุดคุ้มในปี 2025 กับงบที่ซื้อมาคือ 4,234 บาทนะครับนี่ครับผมพีก็ซื้อมาจริงกับราคา 4,234 บาทนะครับเผื่อหลายคนอยากดูหน้าในการสั่งซื้อว่าพีสั่งซื้อมาจริงไหมนะครับพี่ผมจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ใต้คลิปนี้ให้นะครับผมบางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้นนะครับหรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลงผมแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าพี่ซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการซื้อบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของไม่ได้ว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ครับมาดูว่าในการแกะกล่องจะเป็นไงบ้างมือถือจาก Vivo กับเจ้าตัว iQOO Z9 5G บอกเลยว่าผมซื้อตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงผมสเปคนะครับ ผมพี่จะขอแกะกล่องเลยนะครับ อันนี้พี่ผมได้รับผมสดๆร้อนจากตัว Vivo เลยนะครับผมตัวนี้นะครับพี่ก็สั่งออนไลน์มานะครับผมนี่ อันนี้คือการห่อมาก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าห่อมาโอเคนะสำหรับพี่นะผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือตัวห่อนะครับผมคือผมพีใช้งานคือตัวแรม8กิกบวกเพิ่มอีก8กิกกับความจุ128เป็นรุ่น base model ผมซึ่งบอกเลยว่า CPU ตัวนี้มีความเร็วความแรงจริงกับตัว Snapdragon 6 Gen 1 เทียบกับราคา 4,200 ตัวนี้ให้มาถือว่าดีจริงครับ นี่พี่สั่งมาเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้นะครับมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม นี่ครับ เขียนว่าหน้ากล่องคำว่า iQOO ครับพี่สั่งมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับเห็นไหมว่ามีโลโก้ตาครุฑเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะ มุมมองพี่นะตัวนี้ถือว่าโคตรคุ้มเลยกับงบ 4,200 บาทนะครับผมนี่ อีกตัวคุ้มตัว iQOO Z9 ผมตัวนี้ iQOO Z9 ก็ราคาเรทประมาณ 8,000 ก็ถือว่าคุ้มเช่นกันนะครับแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าตัวนี้กับเรทราคา 4,200 เนี่ยให้มาคือจัดเต็มจริงครับแรม8กิกกับความจุ128ผมตัวนี้นะครับอันนี้คือภายนอกกล่องนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ พี่จะขอแกะกล่องเลยผมตัวนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าสเปคนี้ให้มาจัดเต็มจริงกับลำโพงคู่สามารถปรับตัวเป็น Big Volume ถึง 300% ครับถือว่าตัว Vivo อะทำเจ้าตัว iQOO Z9 มาน่าใช้งานมากเลยครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ครับ ดูว่าตัว iQOO Z9X จะเป็นอย่างไรบ้างเป็นสีดำซึ่งเป็นสีที่พีสัมผัสครั้งแรกผมจากเดิมพีเคยใช้ ตัวสีเขียวนะครับ นี่ครับ อันนี้คือตัวเครื่องนะครับผมของมือถือนะครับ อุปกรณ์ในกล่องผมก็จะมีตัวเคสนะครับ ซึ่งเป็นเคสใสครับ อันนี้คือว่าใส่ใจในการออกแบบมาก พี่ชอบมากอ่ะ เป็นเคสใสที่เวลาจับก็ feeling ถือว่าดีพอสมควรนะครับ อันนี้อุปกรณ์ผมในกล่องนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือครับ ก็เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่ให้เราเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ผมหัวชาร์จ คือพี่ชอบมากเป็นอุปกรณ์ที่ให้หัวชาร์จในการแถมให้เราคือดีมาก เป็นหัวชาร์จในการ fast charge ผมตัวนี้ให้มา 44 วัตต์นะครับ ซึ่งเป็นพอร์ต Type A นะครับ ผมตัวนี้ อันนี้คือหัวชาร์จนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็เป็นสายชาร์จผมตัวนี้ให้มาครบครับ เป็น Type A to C ผมสามารถใช้งานในการ fast charge กับมือถือตัวนี้เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ แล้วก็เข็มจิ้มซิมครับผมนี่ครับผมให้เราเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้อุปกรณ์ในกล่องก็จะประมาณนี้ผมมาดูว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเจ้าตัว iQOO Z9X 5G นะครับนี่อันนี้คือติดฟิล์มมาจากโรงงานให้เราเรียบร้อยผมถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับโหสีดำสีดำถือว่ามีความพรีเมียมและความดุดันจริงครับโหสวยอย่างสวยอ่ะกล้องหลัง 50 ล้านเป็นตัว AI Camera แบตให้มาเยอะจริงครับ 6,000 มิลลิแอมป์คือตัวนี้แบตอึดจริงนะครับผม เพราะว่าพี่เคยสัมผัสตัวสีเขียวมา ซึ่งแบตโคตรอึดครับ นี่ อันนี้รูหูฟัง 3.5 แล้วก็พอร์ต Type C นะครับผมตัวนี้ ด้านข้างก็ถือว่าดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบครับ พี่ชอบการเก็บ detail ของตัวฝาหลังมากอะรู้สึกว่ามันสวยจริง โครงสร้างป้องกันการกระแทกผมตัวนี้ แล้วก็มีการครอบคลุมโดยการฝุ่นกันน้ำที่ IP64 ให้มาถือว่าสุดจริงสำหรับการออกแบบ แล้วก็นวัตกรรมที่ให้มาสำหรับมือถืองบ rate 4,200 บาท ที่พีทำการสั่งซื้อมานะครับ ถือว่ามุมมองพีโคตรคุ้มเลยครับผมตัวนี้นะครับนี่ CPU ก็มีความเร็วความแรงจริงกับ CPU Snapdragon 6 Gen 1คะแนน AnTuTu อยู่ที่ 470,000 คะแนน คิดดูว่าความเร็วความแรงมันดีขนาดไหน ก็คือกระบวนการผลิตคือ 4 นาโนเมตรครับผมทำให้ตัวนี้ประหยัดพลังงานมากเลยนะครับครับผมในการกดปุ่มครับผมค้างไว้ก็คือกดปุ่ม power แบบนี้คือการเปิดเครื่องนะครับนี่ครับพี่ก็กดค้างไว้นะผมในการกดปุ่มนะครับครับตัวเครื่องก็ทำการเปิดเครื่องของผมตัวนี้นะครับ เขียนว่า iQOO 5G นะครับผมตัวนี้คือสุดจริงครับกับมือถือของ iQOO นะ Support 5G ตัวนี้ซึ่งพีสัมผัสมารู้สึกว่าในการเชื่อมต่อ 5G ง่ายจริงครับ เพราะว่าใช้ ROM พื้นฐานของ vivo ครับ vivo มีความเสถียรจริงในเรื่อง ROM ครับ นี่ครับผมสังเกตไหมว่าพีชอบมากในการเก็บ detail ของตัวโมดูลกล้องนี้ เก็บ detail มาได้อย่างลงตัวจริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่า detail ในการออกแบบตัวเครื่องนะฝาหลังอ่ะมีความเป็นมินิมอลและมีความสวยงามจริงครับผมตัวนี้ เวลาพีผมทำการใส่เคสแล้วผมจะให้ดูว่ามันใส่เคสแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้เป็นเคสใสนะครับ นี่ให้ใส่ให้ดูเลย อันนี้เป็นการใส่เคสครับ ก็ถือว่าตัวเคสทำการดีไซน์เข้ากับตัวเครื่องได้อย่างลงตัวจริงครับผมตัวนี้นะ มีความสวยงามนะครับผมในการออกแบบนะครับ ถือว่ามุมมองพีลงตัวเปิดเครื่องเร็วมากครับ ถือว่า CPU แรงนะนี่ถ้าเปิดเครื่องแล้วเร็วขนาดนี้นะครับผมด้านข้างมีปุ่มสแกนมือผมบริเวณที่ปุ่ม power ผมตัวนี้นะครับ กล้องหน้าแบบเจาะรูนะครับ ถือว่าดีไซน์ของหน้าจอมีความสวยงามแล้วก็สู้แสงคือ 1,000 นินผมตัวนี้นะครับ นี่ถือว่าทำการบ้านมาดีนะ ในเรื่องดีไซน์แล้วก็วัสดุที่ให้มานะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพีชอบมากเพราะว่าความบางตัวนี้ให้มา 7.99 มิลลิเมตรครับ ถือว่าความบางพอเหมาะพอพอพร้อมกับตัว body ที่ควบคุมในการป้องกันความแข็งแรงและก็ความทนทานผมตัวนี้เฟรมของ body รู้สึกว่าผิวสัมผัสของตัวนี้มีความแข็งแรงจริงครับ แล้วก็หน้าจอผมตัวนี้ผมสามารถ touch screen เมื่อหน้าจอเราเปียกน้ำก็ผมสามารถ touch ได้ผมตัวนี้ ก็ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับผมสำหรับเจ้าตัว iQOO Z9X มือถือจาก Vivo ผมตัวนี้นะครับ พี่ก็จะขอตั้งค่า Connect ไปเรื่อยนะผมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ Connect ที่ง่ายครับผมเพราะว่าเป็นซอฟต์แวร์ภาษาไทยนะผมพี่จะขอเชื่อมต่อตัว Wi-Fi เลยนะครับ เดี๋ยวผมพีก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 แล้วก็ Support Wi-Fi 4 ผมตัวนี้ ซึ่งความแข็งแรงบอกเลยว่าตัวนี้มีความแข็งแรงผ่านการทดสอบได้อย่างเยอะจริงครับ ตัวนี้ผ่านการทดสอบอาทิเช่น ตัวเสียบ USB 100,000 ครั้งครับ ตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริง แล้วก็การทดสอบจำนวนปุ่มปิดเปิดตัวนี้ 150,000 ครั้งครับ แล้วก็จำนวนในการทดสอบการตกจากที่สูงเล็กน้อยถึง 32,000 ครั้งครับ แล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่ามีความแข็งแรงจริงครับผม ในการทดสอบปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยถึง 70,000 ครั้ง ถือว่าสุดจริงครับ แล้วก็มีการทดสอบการบิดของตัวเครื่องถึง 500 ครั้งสำหรับตัวนี้ซึ่งบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงสำหรับการใช้งานเรื่อง body ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอทำการ set up ตัวเครื่องเลยนะครับ สำหรับช่องใส่ซิมของผมตัวนี้นะ สามารถใส่ซิมได้ผมให้ดูเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ ใส่ได้ 2 ซิมนะครับผมตัวนี้แล้วก็อีกช่องหนึ่งสามารถเพิ่ม micro SD card ได้ถือว่าให้มาเพียงพอมากเลยครับผมตัวนี้ หลังจากพีทำการ set up ครับ บอกเลยว่าหน้าจอตัวนี้มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ซึ่งพีชอบมากในการเก็บ detail ของตัวเครื่องของหน้าจอผม พร้อมด้วยมือถือตัวนี้ ซึ่งในตัว iQOO Z9X ทำการบ้านมาดีมาก หน้าจอ 6.72 นิ้ว หน้าจอ Full HD Plus บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงกับ refresh ให้มาคือ 120 Hz ผม ซึ่งส่วนตัวในการกดตัวนี้มีความไหลลื่นมากขนาดพีเพิ่งเปิดเครื่องมาผมตัวนี้ทำการ setup เสร็จ ซึ่งบอกเลยว่าตัวเครื่องมันไหลลื่นจริงครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ของเจ้าตัว iQOO Z9X เนี่ยจาก Vivo เนี่ยทำการบ้านมาได้อย่าง work มากผมตัวนี้นะครับพี่ผมจะให้ดูว่าเมนูในการตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้นะผมนี่ครับให้ดูว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ผมตัวนี้แรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกกับความจุ 128 Android 14 อนาคตสามารถอัปเดตเป็นตัว Android 15 ผมได้ด้วยเนาะซึ่งรุ่นพี่เจ้าตัว iQOO Z9 เนี่ยอัปเดตเป็นตัว Android 15แต่ผมได้แล้วเนาะแต่ผม 9X รอสักครู่นะผมตัวนี้นะนี่ครับถือว่าเป็น CPU ที่มีความเร็วความแรงจริง Octa Core 2.2 GHz ผมตัวนี้เนาะเล่นเกมถือว่าสบายหายห่วงนะครับผมสามารถ support บลูทูธที่เป็นความเร็วสูงผมสามารถเชื่อมต่อกับหูฟังสับพีนะถือว่าเชื่อมต่อได้ง่ายจริงครับเพราะว่าพีทำการทดสอบในการเชื่อมต่อหูฟังทวยหรือว่าลำโพงตัวนี้ถือว่าเป็นผู้ที่เชื่อมต่อง่ายกับเวอร์ชัน 5.2 นะครับถือว่าโอเคมากสับพีกล้องหน้าแบบเจาะรูให้มาในการถ่ายรูปก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานสับกล้องหน้าแบบ 8 ล้านนะครับกล้องหลัง 50 ล้านมุมมองพีถือว่ากล้องทำการบ้านมาดีเช่นกันในการถ่ายรูปนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ผมอันนี้คือเมนูผมสามารถใช้งานในการโค้ดแอปพลิเคชันผมได้ด้วยนะครับซึ่งตัว iQOO ทำการบ้านมาดีมากผมตัวนี้นะครับแล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ได้ง่ายผ่านตัว Wi-Fi แล้วก็สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์เลยผมตัวนี้นะนี่ครับ หน้าจอมีความ smooth จริงครับมาดูว่าตัวหน้าจอจะปรับ refresh ได้แบบไหนบ้างนะผมตัวนี้นะครับดี ซึ่งพี่ผมจะขอปรับเป็นที่คำว่าสูงหรือว่า 110 Hz สามารถปรับเป็น 60 หรือว่าการสับอัตโนมัตินะผมตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ ถือว่ามีความไหลลื่นดีมากอ่ะเฮ้ยมันมีความ smooth มากอ่ะเอาตรงนั้นหน้าจอสับพีนะถือว่ามีความ smooth พอสมควรเลยผมตัวนี้นี่ครับพี่จะขอตั้งเป็นหน้าจอ ระยะเวลาก่อนนี้ นี่ครับโหมัน smooth มากผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงแล้วก็มี Ultra Game Mode ด้วยมีฟังก์ชันของเกมนะผมตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งถือว่าให้เรามาครบจริงครับ มีความไหลลื่นจริงแล้วก็มีเอฟเฟกต์นะผมแบบ dynamic ด้วยนะผมในการใช้งานนะครับ ถือว่าเอาตรงนะมันน่าใช้งานดีนะผมตัวนี้นะครับ ครับ แล้วก็มีตัว NFC สามารถเชื่อมต่อผ่านตัว Android Auto ผมได้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับ ถือว่าให้เราครบครับผมกับฟังก์ชันต่างๆของเจ้าตัว iQOO Z9X ผมตัวนี้นะครับ ในการปรับเสียงต่างๆผมตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันในการปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้ต่างๆครับหรือว่าเสียงในการชาร์จครับนี่ครับอันนี้ผมในการเปิดเห็นไหมว่ามันมี Big Volume คือมันสามารถเปิดได้ถึง 300% นะผมตัวนี้ให้เรามาถือว่าสุดจริงนะครับ นี่หากพีดาวน์โหลดแอปไปด้วยแล้วก็ทำการแชร์ไปด้วยถือว่าตัว CPU มีความเร็วความแรงจริงอันนี้ confirm ว่าแรงจริงครับ CPU นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือผมหน้าต่างในการใช้งานตัว Multi Window โหถือว่ามีความ smooth เพราะว่า CPU แรงมากนะนี่สังเกตไหมว่าพี่ทำการใช้งานไปหลายหลายรูปแบบมากซึ่งตัวแรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกก็ถือว่าใช้งานเพียงพอมากครับผมตัวนี้มีความ smooth จริงอ่ะบอกเลยว่าสุดจริงครับผมตัวนี้ ผมสามารถใช้งานในการใช้หน้าจอแยก Multi Window ใช้ได้พร้อมกันได้ผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับผมซึ่งพีทำการทดสอบมาในการใช้งานแบ่งหน้าจอตัวนี้ก็ถือว่าให้มาดีมากครับผมมีลูกเล่นในการใช้งานที่ฟังก์ชันที่ครอบคลุมสับพีนะถือว่าโอเคมากครับผมตัวนี้ผมปรับเพิ่มปรับลงแล้วก็ support แอปพลิเคชันได้อย่างง่ายดายจริงครับผมตัวนี้นะครับถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับผมในการใช้งานนะครับนี่ปรับเป็นแนวตั้งแนวนอนผมนี่ปึ๊บ อันนี้พีเพิ่งเปิดเครื่องมาหรือว่าแกะกล่องมานะครับเห็นว่ามีความ smooth มากสับฟังก์ชันของตัวนี้ผมพีบอกเลยว่าเป็นมือที่น่าใช้งานมากในปี 2024 มาดูว่าเสียงจะเป็นไงบ้างนะครับ มาดูว่าเสียงลำโพงจะกระหึ่มมากน้อยเพียงใดกับลำโพง2ตัวนะครับ
Go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
มุมมองพีนะเสียงถือว่าให้มาจัดเต็มมากคุณภาพบอกเลยว่าเกินราคาจริงครับเสียงเบสเสียงกลางออกแบบมาได้อย่างเหมาะสมจริงครับซึ่ง confirm เลยว่าเสียงถือว่ามีคุณภาพพอสมควรมาดูว่าหน้าจอสามารถ support ในการเปิดตัว YouTube มากน้อยเพียงใดนะครับผมตัวนี้นะครับผมเปิดได้คือ 4K 60 เฟรมซึ่ง CPU Snapdragon 6 Gen 1 นี้ความเร็วความแรงคือมันเร็วจริงครับผมตัวนี้นะครับเร็วจริงๆครับผมนี่ที่รหัสพีผมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไปด้วยแล้วก็แชร์ไปด้วยถือว่าตัวประสิทธิภาพทำการบ้านมาดีมากนะครับผมตัวนี้ โหหน้าจออย่างสวยหน้าจอผมตัวนี้สู้แสงคือ 1,000 นินนะครับ ถือว่าทำการบ้านมาดีมากเป็นหน้าจอ IPS ที่มีความสวยงามมองมุมไหนก็รู้สึกว่ามันมีความสวยงามแล้วก็ support แอปพลิเคชันศูนย์ไทยทุกแอปได้ง่ายผมตัวนี้เช่นแอปธนาคารอย่างเงี้ยมันก็ support นะครับผม ซึ่งจากเดิมพีเคยใช้งานตัวสีเขียวมาแล้วเป็นของเจ้าตัว iQOO Z9X แต่พีผมอยากได้สีดำมาใช้งานพีเลยสั่งสีดำมานะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายกับมือถือต่างๆครับผมสำหรับเจ้าตัว iQOO นะผม Z9X สำหรับเรื่องกล้องนะพี่ผมจะให้ดูว่ากล้องเป็นอย่างไรบ้างสำหรับกล้องหลัง 50 ล้านนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับผมพี่ผมจะขอถ่ายแบบนี้เลยครับ มาดูว่าสีสันของรูปภาพจะเป็นไงบ้างผม นี่ พี่ผมจะขอถ่ายที่ 50 ล้านนะครับ โห ถือว่าภาพมันโอเคมากครับ skin tone ในการถ่ายรูปก็ถือว่าเพียงพอ และการจับโฟกัสของรูปภาพดู 50 ล้านครับแสดงว่าตัวนี้ใช้เลนส์คุณภาพมาดีพอสมควรครับ พี่เคยสัมผัสตัวนี้มาแล้วบอกว่ากล้องหน้ากล้องหลัง confirm เลยว่าดีจริง เดี๋ยวพี่ผมจะมีคลิปรีวิวหลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้ในปี 2025 ให้ชมอีกทีเพื่อจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อของมือถือที่ราคาสุดคุ้มหรือว่าแท็บเล็ตราคาสุดคุ้มใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ผมสวัสดีขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสวัสดีขอบคุณครับ